สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแอดมินจินอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินจินมีรถมานำเสนอนะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะ TOYOTA ALTIS เครื่อง หนึ่งจุด หก จี นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ เป็นรถเข้าใหม่ของทางโชว์รูมของเรานะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านหน้ารถกันเลยนะคะ ว่าข้างหน้าจะสวยขนาดไหนนะคะ ข้างหลังจะสวยจริงๆหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ อ่า นะคะ ไฟไม่เหลืองไม่ลอกแน่นอนนะคะ คันนี้ไฟขาวใสสะอาดมากๆเลยนะคะ ในส่วนของดอกยางนะคะ ดอกยางของคันนี้นะคะ ยังอยู่ครบเลยนะคะ ขับขี่กันยาวๆกันไปเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ คันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนยางนะคะ เพราะว่าดอกยางของเรายังเหลืออยู่ครบเลย ในส่วนของด้านหลังนะคะ นี่นะคะ เป็นโคโรล่าอันติแบบนี้นะคะ โลโก้นะคะ ไม่หลุดไม่ลอกแต่อย่างใดนะคะ คันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยให้กับคุณลูกค้าจำนวน สี่ จุดนะคะ เดี๋ยวพาไปชมข้างหลังกระโปรงรถกันนะคะ อ่า นี่นะคะ เราสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ ข้างในนะคะ กว้างขวางนะคะ ใส่สัมภาระได้เยอะมากๆเลยนะคะ สำหรับเจ้าคันนี้นะ ตัวอันติสคันนี้นะคะ เป็นปี สิบเจ็ด นะคะ นี่นะคะ ดูเลยนะคะ นี่จ้า เราไม่เคยถอดหรือทำสีแต่อย่างใดแน่นอนเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมยางอะไหล่นะคะ ยางอะไหล่ยังอยู่นะคะ แม่แรงต่างๆก็ยังอยู่นะคะ เดี๋ยวพาไปชมข้างในรถกันนะคะ ว่าภายในรถของเราเนี่ย จะสวยจริงๆหรือเปล่า นี่นะคะ เดี๋ยวจะปลดล็อกนะคะ นี่นะคะ เป็นระบบปรับพับไฟฟ้านะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้าด้านข้างอย่างนี้นะ นี่นะคะ ภายในนะคะ เป็น กระจกไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย Multifunction นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เครื่องเล่นวิทยุ เอ็ม พี สาม นะคะ ต่อบลูทูธได้นะคะ ตรงเป็นระบบ push start นะคะ แบบนี้เลย ภายในนะคะ จะเป็นโทนสีเบจตัดกับสีดำนะคะ คันนี้สวยมากๆเลยค่ะ ภายใน เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันนะคะ นี่นะคะ ห้องผู้โดยสารก็กว้างขวางนะคะ นอนได้นะคะ นั่งได้สบายเลยนะคะ ไม่ปวดเข่าแน่นอนนะ แล้วก็มีช่องเสียบสาย ยู เอส บี ตรงนี้ให้กับคุณลูกค้านะคะ ไว้ชาร์จแบตชาร์จโทรศัพท์อย่างนี้นะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องยังอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ ไม่เคยทำสีหรือถอดทำแต่อย่างใดเลยนะคะ นี่นะคะ เครื่องขาวใสสะอาดแน่นอนนะคะ หมุดดำเม็ดอาร์ตนะคะ ยังอยู่ครบเลยนะ แล้วก็ฝากระโปรงนะคะ ไม่เคยถอดทำสีแต่อย่างใดแน่นอนเลยนะคะ ถือว่าห้องเครื่องอยู่ในสภาพเดิมๆสวยจริงๆค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะอยากได้ TOYOTA ALTIS เครื่อง หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เกียร์ออโต้นะคะ ไว้ขับไว้ใช้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าขาผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามกันได้นะคะ หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะคะ ติดต่อแอดมินจินเข้ามาได้เลยนะคะ หรือลูกค้าอยากมาดูรถด้วยตนเองนะคะ ลูกค้าสามารถมาดูรถได้ที่โชว์รูมรถบ้านสมชายของเรานะคะ ตั้งอยู่ถนนประชาร่วมใจซอย สิบหก นะคะ เข้ามาทางซอยไปรษณีย์มินนะคะ ประมาณ สอง กิโลนะคะ เต็นท์ของเราจะอยู่ฝั่งขวามือนะคะ จะเจอเต็นท์ของเราอยู่ฝั่งขวามือรถเยอะๆเลยนะคะ คันรถที่นี่นะ ลูกค้านะคะ เอกสารในการจัดไฟแนนซ์นะคะ มีสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะคะ statement ย้อนหลัง หก เดือน ลูกค้ามีสลิปเงินเดือน หรือหนังสือรับรองเงินเดือนใช้อย่างใดอย่างหนึ่งประกอบร่วมก็ได้นะคะ หรือลูกค้าที่เป็นเกษตรกรนะคะ อยากออกรถกับเรานะคะ มีสมุดเล่มเขียวนะคะ สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะคะ statement ย้อนหลัง หก เดือนเช่นกันนะคะ ก็ให้ส่งมาให้เราตรวจสอบก่อนได้นะคะ เดี๋ยวแอดมินจิน จะตรวจสอบเอกสารเบื้องต้นให้กับคุณลูกค้าก่อนก็ได้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ แอดมินจินขอจบการรีวิวรถโตโยต้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ